สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆและน้องๆจากช่องหลักช่อง Lovely Sakura ด้วยนะคะต้อนรับเข้าสู่ช่องย่อยของเรานั่นคือ Tangkwa Travel the World ช่องที่จะพาทุกคนเที่ยวทิปทัวร์แมปไปกับแอป Google Earth ค่ะในวันนี้เราบินทริปมาไกลถึงประเทศสหรัฐอเมริกากันอีกเช่นเคยนะคะแน่นอนว่าเมืองที่เรามาสำรวจเนี่ยมันย่อมไม่ธรรมดาค่ะเพราะถ้าธรรมดาเราไม่มานะเมืองเมืองนี้ชื่อว่าคาฮาวบาค่ะเป็นเมืองที่ตั้งอยู่ในรัฐอลาบามาของสหรัฐอเมริกานะซึ่งปัจจุบันมันถูกปล่อยทิ้งรกร้างไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนื่องจาก ปัญหาผลกระทบจากอุทกภัยประจำฤดูกาลนะคะ โดยเฉพาะในปีคริสต์ศักราช 1865 ที่ผ่านมานานมากๆแล้วเมืองคาฮาวบาเนี่ยเคยถูกทำลายจากอุทกภัย ชนิดที่เรียกได้ว่าไม่สามารถอยู่อาศัยได้ทำให้ผู้คนที่เคยอยู่ในเมืองแห่งนี้ไม่มีทางเลือกนอกจากย้ายออกไปค่ะและต่อมาในปีคริสต์ศักราช 1920 นะคะ เคยมีความพยายามของนักโบราณคดีที่จะคงสภาพสิ่งก่อสร้างบางอย่างในเมืองเอาไว้ แต่ถึงอย่างไรปัจจุบันเนี่ย ก็กล่าวได้ว่า เมืองนี้เฮี้ยนเป็นอย่างมากเลยค่ะ ว่ากันว่าจะมีดวงไฟแปลกประหลาดล่องลอยอยู่ตอนกลางคืนไม่นานก็จางหายไปเองในอากาศนะแต่ก็อย่างว่าล่ะค่ะเป็นเมืองที่มันขนานนามได้ว่าถึงเมืองนี้ผู้คนจะไม่สามารถอยู่ได้แต่ภูตผีวิญญาณสามารถอยู่ได้แบบสบายๆชิลๆเลย คือตอนนี้ถูกทิ้งรกร้างแล้วก็เลยไม่มีผู้คนอาศัยนะคะ ทำให้แบบ มันวังเวงอะนะซึ่งอันนี้ต้องใช้วิจารณญาณนะคะว่า เรื่องที่เขาเล่าต่อกันมาเนี่ยเป็นเรื่องที่จริงเท็จมากน้อยแค่ไหน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้ามีมูลความจริงก็คืออาจจะเคยมีผู้คนที่เสียชีวิตเพราะ เหตุการณ์อุทกภัยที่เคยเกิดขึ้นก็เป็นได้นะคะ เนี่ยก็ถือว่าเป็นพิกัดที่แบบ น่าเห็นใจนะเพราะว่าเขาเจอปัญหาน้ำท่วมแล้วก็คิดว่าน่าจะหนักกว่าบ้านเราเยอะเลย Street View นะคะมีเหมือนกันแต่ว่า จะไม่ได้แบบเข้าไปในโซน ตัวหมู่บ้านได้อะเห็นแค่บริเวณถนน ทางหลักเท่านั้นนะคะ เนี่ยแบบเนี้ย มันก็จะมีบ้านที่แบบผุพัง ไปตามกาลเวลานะคะอย่างที่บอกว่าเขาเคยพยายามที่จะคงสภาพสิ่งก่อสร้างเอาไว้ แต่บางอย่างเนี่ยมันก็จะเริ่มแบบ ผุพังไปอะนะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูตรงนี้นะคะ มันจะมีที่เราเห็นในภาพประกอบเมื่อกี้อ่ะ เนี่ยเหมือนคล้ายๆจะเป็นโบสถ์หรืออะไรสักอย่างนะคะ ข้างทางมันก็จะเป็นป่าซะส่วนใหญ่นะ ตรงนี้มีแยกด้วยเข้าไปได้ไหม ไม่ได้นะคะอย่างที่บอกว่าเราจะสามารถ ดูได้แค่ถนนเส้นหลักเท่านั้น เนี่ยก็จะมีบ้านที่ยังพอ คงสภาพเหลืออยู่ สามารถเห็นได้ประมาณนี้นะคะ ขออภัยด้วยนะคะ ถ้ามีอะไรแจ้งเตือนเข้ามานะ น่าเสียดายมากๆเลยที่มันเห็นได้แค่ ถนนน่ะ ถ้ามันเข้าไปสำรวจในหมู่บ้านได้จะแบบว้าวมากๆเลย อ่ะถ้าชอบพิกัดนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยแล้วกันเนาะแล้วก็ลุ้นให้ Tangkwa travel the world ผ่านกฎ 4,000 ชั่วโมงไวๆนะ และถ้าอยาก support ให้กันอยากอยู่ร่วมกันนานๆ Subscribe กับกระดิ่งช่องกันเลยค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ